ครับสวัสดีครับ FC ทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกันนะครับผม วันนี้เป็นวันที่ 30 กันแล้ว วันพรุ่งนี้ก็จะรวยๆกัน นะครับ คือรวยๆกันดาวพี่น้องชมวัน มื้ออื่น กับวันที่ 1 ตุลากันครับผม ที่ 1 ตุลาคม 2565 นี้คือตัวย่อพศวันเรียนปีเกิดนะครับผม ย่าวไปเราเป็นพี่น้องอ่ะ นี่ครับ วันที่ 1โค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายกันแล้วครับผม สีแดงจึงครึ่งปานนี้เลยพี่น้อง FC วันที่ 1คือมือวันที่ 1มืออื่น วันที่ 1 ตุลาคม 2565 โค้งสุดท้าย เลขล็อกเงินล้าน เน้นมาแล้วครับผม เน้นมาแล้ว งวดนี้มีลุ้นนะครับผม งวดนี้มีลุ้นมาดูกันนะครับว่า เลขล็อกเงินล้านของแท้นะครับผม แอดจะเขียนแท้แท้ นี่ครับของแท้ ถ้าใครบอจับงวดนี้ บ่ต้องบ่พูดถึงนะครับผม ไม่มางวดนี้ไม่ต้องพูดถึงกัน นะ คือเลขล็อกเงินล้านฟันธงมาแล้ว นะครับฟันธงมาแล้ว วิ่ง บนล่าง ครับวิ่งบนล่างกันเลยนะครับ FC ทุกท่านครับผม การที่แอด คอยเฮ็ดไปสิบ่มันแอดดีล่าเลยพี่น้องเด้อ ทาง YouTube ให้ทำภายใน10นาทีเท่านั้น ถ้าไม่ถึงครบ10นาที ผมจะไม่ได้โฆษณา แต่ที่จริง แอดอยากจะลงให้ FC 2-3 นาทีเท่านั้นแต่ทำไม่ได้เพราะว่ากฎของ YouTube กันนะครับแอดอยากจะแจ้งให้ FC ได้ทราบกันนะครับว่าการทำ YouTube มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วก็ไม่ใช่เรื่อง ของลีลา นะครับผม เวลาแอดทำคลิป หรือสัมภาษณ์หรือทำเป็นตัวเลข ต้องทำให้ครบ10นาทีขึ้นไป นะครับผม ถึงจะได้รับโฆษณาจาก YouTube มา อันนี้ แอดถึงจะได้ กำลังใจจากโฆษณากัน นะครับเข้าใจด้วยนะครับผม ถ้าผมทำได้ผมอยากจะทำแค่2นาทีเขียนตัวเลขให้อย่างเดียว อันนั้นมันทำไปไม่ได้เพราะว่า ต้อง10นาทีนะครับผมขอแจ้งให้ทราบกัน นะครับ FC เอาละครับผม มาดูกันนะครับผมวิ่งบนล่าง1กับ9นี่ครับ 1 กับ 9 เลขลับ เลขล็อก เงินล้านนะครับผม โค้งสุดท้าย คลิปก่อนมีอยู่ 11 คู่ 11 คู่ถึง 12 คู่ งวดนี้ ตัดเหลือลงมา เหลืออยู่ 6 คู่เท่านั้นครับผม มา 1 1 7 1 8 1 4ครับผม ถ้าติด 9 9 2 9 3 9 8นี่ครับ FC ครับผม ไม่มีตัวเน้นคือตัดเหลือลงมา เท่านี้นะครับพี่น้องชม เพื่อลดต้นทุน ของ FC กันนะครับไม่ต้องเปลียงตังเยอะแล้วก็จัดซื้อกันได้อยู่เยอะกันนะพี่น้องเนาะ เลขล็อก เงินล้านไม่มีตัวเน้นแต่มีเลขวิ่งให้ FC เรียกเอา นะครับผม ถ้ามา1ก็1 7 1 8 1 4ถ้า9 9 2 9 3 9 8นี่ครับ FC ครับผม แคปหน้าจอไว้ คือหลัก12ตัว ตัดออกมา หรือโค้งสุดท้ายเน้นเหลืออยู่แค่6หาง6คู่ นะครับผม เดี๋ยวแอดจะ ถ้าในใจแอดชอบนะครับผม ถ้าในใจแอดชอบ นะครับผม นี่ หมึกสีแดง ติ๊กไว้กันนะครับผม เอาแคปหน้าจอไว้พี่น้องชม โค้งสุดท้ายงวดประจำวันที่1คือวันพรุ่งนี้แล้วเลขล็อกเงินล้านของแท้ วิ่งบนล่าง ตัด12คู่ เน้นลงมาเหลืออยู่6คู่ ไม่มากนะครับผมไม่มาก สำหรับขา ล็อกขาวิ่งขารูด เรียกล็อก แค่นี้สิวๆนะครับผม สิวๆแค่6คู่เท่านั้น นะครับผมเอาไปเสี่ยงโชคกัน ขอให้รวยๆปังๆกันเด้อพี่น้องเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับผม